สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดสะสมนะครับ มีดเดินป่ามีดสะสมนะครับ มาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็จะมีอยู่สองราคานะครับ เล่มแรกนะครับ ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เล่มที่สองนะครับ ราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ เล่มที่สามราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ เล่มที่สี่ครับ ราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูเล่มที่หนึ่งกันนะครับ ทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็ก SUJ ทู นะครับ เป็นเหล็กตลับลูกปืนญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับ เล่มแรกครับ เป็นทรงมีดเหน็บนะครับ ใบยาวนะครับ สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วนะครับ ใบกว้าง สองจุดเจ็ด นิ้วนะครับ สองจุดหก นิ้วนะครับ สันอยู่ประมาณ ห้าจุดห้า มิลนะครับ เกือบเกือบหกมิลนะครับ สวยงามนะครับ ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับผม ด้ามเป็นด้ามไม้พยุงนะครับ ปอกคอนะครับ เป็นปอกคอทองเหลือง ลมดำนะครับ คั่นด้วยเขาควายเผือกนะครับ แล้วก็ท้ายด้ามนะครับ ฝังเหรียญครุฑปีหนึ่งเจ็ดไว้นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับผม มาพร้อมกับฝักไม้พยุงครับ ชุดนี้มีฝักนะครับ ลองเขย่าดูครับ ไม่มีหลุดนะครับผม เดี๋ยวให้ดูฝักกันใกล้ๆนะครับ นี่ครับ ลายของฝักไม้ครับ สวยงามมากครับ ไม้พยุง ทั้งด้ามและก็ทั้งฝักนะครับผม อีกด้านครับ ด้วยความที่ใบมีดเป็นใบมีดที่ใหญ่นะครับ เราจะตอกหมุดนะครับ ทองเหลืองที่ฝักไว้นะครับ ตอกไว้ทั้งหมดหกจุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพโดยรวมกันนะครับ นี่ครับ ภาพโดยรวมนะครับ เวลานำมีดใส่ในฝักแล้วก็จะสวยงามอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ นี่ครับ อีกด้านครับ สวยงามมากนะครับ นี่นะครับ ราคานะครับ สามพันห้าร้อย บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เล่มที่สองนะครับ เป็นมีดควานช้างนะครับ ราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ใบยาวโดยประมาณนะครับ สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วครับ ใบกว้างครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็ก เอส ยู เจ ทู นะครับ เหล็กตลับลูกปืนญี่ปุ่นนะครับ สันหนานะครับ อยู่ที่ หก มิลไล่ปลายนะครับ สวยงามไม่แพ้กันเลยนะครับ ปลอกคอเป็นปลอกคอทองเหลืองนะครับ นี่ครับ ปลอกคอทองเหลือง ส่วนด้ามนะครับ ด้ามที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เป็นด้ามพญาราชสีห์นะครับ เป็นไม้พยุงแกะสลักนะครับ เป็นผลงานของอาจารย์ลักษณ์นะครับ นี่สวยงามมากครับ พญาราชสีห์นะครับ ไม้พยุงนะครับ เซตนี้เป็นแก่นไม้พยุงเลยนะครับนี่ครับ พญาราชสีห์ เดี๋ยวมาดูฝักนะครับ ฝักมีดเป็นฝักมีดแกะสลักนะครับ เป็นเซตไม้พยุงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูลายครับ ลวดลายนะครับ เราทำริ้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ชั้นนะครับ ทำริ้วไว้แล้วก็ แกะลายตรงสันฝักนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ครับ อีกด้านครับ ไม้พยุงดำ เดี๋ยวมาดูภาพโดยรวมนะครับ ภาพโดยรวมเมื่อนำมีดใส่ในฝักแล้วก็จะสวยงามตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับ โดดเด่นทั้งตัวด้ามแล้วก็ตัวฝักนะครับ น่าสะสมเป็นอย่างมากเลยนะครับ ด้ามพญาราชสีห์นะครับ ไม้พยุงสีดำนะครับ แล้วก็ฝักก็เป็นไม้พยุงสีดำ สวยงามมากนะครับผม ราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ มีดควานช้างนะครับ เล่มที่สามครับ เป็นสไตล์มีดแคมป์นะครับ สไตล์มีดแคมป์ ขึ้นรูปมาจากเหล็ก เอส ยู เจ ทู เหมือนกันครับ เหล็กตลับลูกปืนญี่ปุ่นนะครับ ใบยาวอยู่ที่ สิบจุดเก้า นิ้วครับ ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้วครับ สันอยู่ที่ หก มิลไล่ปลายครับ สวยงามครับ ปลอกคอเป็นปลอกคอทองเหลืองนะครับ ปิดหัวท้ายนะครับ ด้ามนะครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เป็นส่วนของปุ่มไม้นะครับ ปุ่มไม้ประดู่นะครับนี่ครับ ปุ่มไม้ประดู่ สวยงามจริงๆครับ ส่วนของปุ่มไม้ ส่วนตาไม้นี่ยังสวยไม่เท่าปุ่มเลยนะครับ ปุ่มเขาจะมีลายขรุขระมากเลยนะครับนะครับ เป็นเกลียวย้อนแย้งกันนะครับ เป็นเกลียวไปเลยครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ ราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผม เดี๋ยวมาดูฝักกันนะครับ ฝักนี่ก็โคตรสวยเลยนะครับ เป็นคราบเหงื่อนะครับ มาดูกันนะครับ ดูความสวยงามของปุ่มไม้นะครับ อีกด้านนะครับ เดี๋ยวมาดูภาพโดยรวมนะครับ นี่ครับ สวยมากๆเลยครับ สวยจริงๆครับ สวยไม่มีที่ติเลยนะครับ สีสันโดดเด่นนะครับ ลายไม้ก็สะดุดตาเป็นอย่างมากนะครับ เวลาขึ้นแท่งแท่นนะครับ ชั้นวางนะครับ เพื่อนๆคิดดูว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ เล่มที่สามนะครับนี่ราคา สี่พันห้าร้อย บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ มาดูตัวมีดกันอีกทีครับ เหล็ก เอส ยู เจ ทู นะครับ ต่อไปเล่มสุดท้ายครับ มีดแคมป์ครับ ใบใหญ่เกือบเป็นมาเชเต้แล้วนะครับ เหมือนเดิมครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็ก เอส ยู เจ ทู นะครับ ใบยาว สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วครับ ใบกว้าง สองจุดสอง นิ้วครับ สันอยู่ที่ หก มิลไล่ปลายครับ ปลอกคอเป็นปลอกคอทองเหลืองนะครับ ลมดำนะครับ ด้ามนะครับ เป็นด้ามปลาอานนท์นะครับ นี่ครับ ปลาอานนท์ เป็นความชื่นชอบส่วนตัวของผมเลยนะครับ ปลาอานนท์นะครับ นี่ครับ ด้ามเขาควายแกะสลักนะครับ เป็นรูปปลาอานนท์นะครับ สวยงามมาก เป็นปลาที่มีเขี้ยวนะครับ หน้าตาดุดันนะครับ เหมือนกับมังกรเลยนะครับ ชุดนี้มาพร้อมกับฝักไม้พยุงนะครับ เอามาดูฝักครับ ฝักไม้พยุงนะครับ ลายสีเข้มนะครับ สวยงามมากนะครับ ไม่มีที่ติเลยนะครับ มามาดูภาพโดยรวมของมีดเล่มนี้นะครับนี่ครับ ชุดของเขานะครับ ทั้งด้ามและฝัก เราคัดแต่สิ่งดีๆแล้วนะครับ มาให้เพื่อนๆนะครับ ครับชุดนี้ครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ เอาละครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ชื่นชอบเล่มไหนนะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับ ราคาถูกกว่าเพื่อนเลยนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เล่มที่สอง เล่มที่สาม เล่มที่สี่ ราคา สี่พันห้าร้อย บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ สวัสดีครับ